โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมที่ผมเอาปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับไปเล่นอยู่ในโรงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาปืนฉีดน้ำนะครับกระสุนห้าร้อยเม็ดนะฮะไปเล่นอยู่ในโรงนะครับคือคลิปกระสุนไม่จำกัดเนี่ยยังไงมันก็รอดใช่ปะแต่ว่าคลิปเนี้ยกระสุนเรามีอยู่ห้าร้อยนัดนะครับเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะโอเค ก็สาธุอะมัมมี่กด F มาก็พอนะฮะ อ่าโอเค เฮ้ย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  มัมมี่อยู่ด้านซ้ายผมใช่วะ คือถ้ามันไม่รอดเดี๋ยวเราไปวิ่งกับว่าวิ่งไล่ยิงมัมมี่ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็ยิงต้านมัมมี่ได้ดีอยู่นะเบอร์นี้ โอเคครับ อันนี้ไม่ใช่มัมมี่คลาสสิกนะทุกคน เอออุ้ยเฮ้ยผมว่าปิดปิดไฟดีกว่าแม่งน่ากลัวว่ะ อ่ะโอเคครับ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ก็เข้ามาดิอย่ากด F เด้อ มันจะเข้ามาปะเนี่ย อุ้ย โอ้โหมัน F ผมว่าอะไรแม่งไม่รอดว่ะทุกคน โอเคครับผมจะประยุกต์ใช้แล้วกันนะก็คือจะวิ่งหนีแล้วกันนะฮะจะวิ่งกับยิงต้านแล้วกันอันนี้ไม่ใช่มัมมี่คลาสสิกไงมันเลยแบบวิ่งเข้ามาได้นะครับ โอเคครับแต่ลองเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คือปืนเนี้ยปืนเนี้ยกับปืนเลเซอร์อะแม่งเหมือนกันเลยนะครับแต่ปืนเลเซอร์มันจะนิ่งนิ่งแล้วก็ยิงแรงครับแต่ปืนเนี้ยมันนิ่งแล้วแต่ว่ามันไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ โอเคลองเปลี่ยนมุมไหมลองมาเล่นตรงนี้แล้วกัน อ่าเผื่อรอด ลองดูครับลองดู โอ้ไม่มีคนออก เป็นมัมมี่แน่นอนเลยมึงออกไปเนี่ย ไม่โดนตบแล้วครับ เอาละครับทุกคนครับ เรามีดาบนี้อยู่นี่ว่า นี่อันนี้คือปลาแสงนะมันจะทำให้หน้ามัมมี่มืดมัวนะนี่จะเป็นแบบนี้ <laughs> โอเค รอมัมมี่แป๊บนะฮะ ตรงนี้น่าจะรอดอยู่นะระยะระยะมันกว้างมาก เฮ้ยมันโดนตกมันโดนตก มาดีเพื่อนก็มาดีครับ ตกไปโอเคครับถ้ามันไม่ไม่กด F มาเราก็น่าจะรอดนะครับ เอ้ย มาดิยิงค้างมันนะบอกเลยครับ ตกไป แล้วไอ้มัมมี่มันไปไหนวะไอ้ตัวมัมมี่ตัวผู้ชายอะ นี่ไง อะไรครับอะไรครับไอ้ ล่วง <laughs> โอเคครับ ล่วงไปครับน้อง ล่วงไป อันนี้ เฮ้ยมันมันนานเกินไปเปล่าเฮ้ยเอฟมันนานเกิน ไปนู่นไปนู่นไปนู่น โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปอย่า โอเคครับหนีดิครับรออะไรอ่ะ ว้า โอ้เรียบร้อยแตก <laughs> มันกด F มาทุกคน เอาอะไรไปรอดวะ อุ้ย อุ้ย โอ้โหมันยิงเด้งมันยิงเด้ง ล่วงไปไม่ล่วงว่ะ โอเคครับมันก็คือไม่รอดนั่นเองนะครับผม เฮ้ย โอ้โหบางทีวิ่งเร็วไปก็ตบยากนะครับเนี่ยเรียบร้อยแตกครับ <laughs> สเต็ปอาจจะไม่ค่อยพิวเท่าไหร่นะไม่ได้เล่นนานนะ XSHOT เนี่ย นะครับผมแล้วถ้าเป็นมัมมี่บ่อยก็ต้องขออภัยด้วยคลิปเนี่ยนะครับ คือแม่งปืนเราก็กากรอปืนเลเซอร์มาเล่นหน่อยไหม ลองดูครับลองดู อืม ข้างบนข้างบนมีตัวโอ้โห ไม่ยิงผมแตกเลย เวนจริงๆ ไปครับไปครับเพื่อนครับไปครับเพื่อนอย่าไปกลัวครับข้างบน ไฟในโฮเฮ้ยอะไรมาตกวะโอ้โหแบง ตกบนอะไรของมันวะน่ะ สงสัยตาเขวอะจังหวะนี้ไปเพื่อน วิ่งมาครับผมจัดเต็มฮะ โอ้โหซีรู วิ่งแล้ววู้ กูตายปะเนี่ยเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยมันวิ่งยากว่ะบอมซีรูอะ โอเคครับตอนนี้คนก็ชนะไปแล้วนะครับ เฮ้อ ลองปืนนี้ดูแล้วกันนะครับปืนเลเซอร์นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นปืนเลเซอร์นะครับซึ่งความนิ่งเนี่ยก็เหมือนปืนฉีดน้ำเลยนะครับแต่ว่าแรงกว่าแน่นอนการันตีนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเล่นดูแรงไม่แรงเดี๋ยวก็ต้องลองเล่นดูนะครับถึงจะรู้นะฮะเออ ไปครับเพื่อนขึ้นหอไปครับ เฮ้ยบนหอเป็นคนเป็น เฮ้ย ผมไม่อยู่แล้วเฮ้ยโอ้โห ดีนะผมตาดี เฮ้ยไม่งั้นผมแตกแน่แล้วเมื่อกี้มันมีแม่งล่องหนมาเลยนะครับ โอเคก็เล่นแถวนี้แล้วกันนะฮะจังหวะนี้ ไปครับ ที่เดิมเลยนะครับแต่ว่ากระสุนมันน้อยกว่าว่ะ เออแต่ว่าน่าจะรอดอยู่นะครับสองร้อยเมตรนี่น่าจะเอามัมมี่ตายอยู่นะครับตัวหนึ่ง แต่ถ้ามันลุมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยิงล่อตีนก่อน มายังไงเพื่อน เดี๋ยวเก็บระเบิดแฟลชไว้จูบมัมมี่ดีกว่า นะครับน่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับ โอ้ย เกือบแตก อุ้ย ผมยืนนิ่งว่ะทุกคนไม่เด้งอ่ะไอ้ช่วยเพื่อนยิงกัน อะไรครับอะไรครับน้อง ทำอะไรครับ เฮ้ยชิบหายละ เด้งลงไป อย่า วู้ โอเคครับล่วงครับ โอ้โหมันมาแล้วมันมาเยอะเกินไปเปล่า เฮ้ยลุกไปลุกไป โอ้ จะรอดไม่ได้กูเอาเอาเข้าไป กูไม่อยู่แล้วระเบิดแฟจุกปุ๊บ สาดไปครับหนีแล้ว ใครอยู่ก็อยู่เถอะกูไปละ ชิบ โอเคครับตรงนี้น่าจะได้อยู่ เฮ้ยแม่งโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับ ต้านไปยิงต้านไป โอ้ยกูรอดได้ไงวะ พาวัดไหนเนี่ยเฮ้ย <laughs> ขึ้นมาทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะไปเปล่า อ้าว เพื่อนที่ด้วยเพื่อนข้างบนหอมีคนอยู่ปะวะเออสวย เฮ้ยถ้าเป็นระเบิดไอ้ถ้าเป็นปืนฉีดน้ำสีเขียวนี่น่าจะตายนะครับ ดีเป็นปืนนี้นะรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ โอเคครับ <laughs> เราเรามีระเบิดไอเกลียนด้วยนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ปลามันไม่ มันไม่ใช่ระเบิดไอเกียนแล้วอะมันไม่ใช่เสียงพูดไอเกียนละนะครับเปลี่ยนเสียงพูดละ เอามันมีมาแล้วครับตรงนี้ มาดีครับโอ้โหได้หนึ่งคิวครับผม เก็บกระสุนหน่อยนะครับ ชึบ เฮ้ยมันดักมันดักมันดัก เฮ้ย ทำอะไรครับวัยรุ่น อะไรทำอะไรจะปาระเบิดหรอเฮ้ยเล่นของหนักนึกว่าวันเนี้ย เฮ้ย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  เอามัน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  สวยครับ โอ้โหตก เออจิบหายละจะรอดไปได้เอา เอามาดิก็มาดิตัวล็อกหรอตัวล็อกหรอชึบ พาแม่งจู๊บหมดอะเรียบร้อยแตก โอ้ยรอดกูรอดเฉยเลย <laughs> มันรอดได้ไงวะ ดวงโคตรดีครับทุกคน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็จะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อนะครับทุกคน มา let's go ใครอยากให้ผมเล่น bomb match ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็หาห้อง bomb match ไม่ค่อยเจอเจอแต่ห้องมัมมี่อะ เกมนี้คนคนมาเล่นมัมมี่เยอะมากครับ เฮ้ยโอ้โหปัญหามีคนเป็น กูไปละ ไม่อยู่แล้วครับทุกคนอยู่ทำไมอะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีหรอ ตรงนี้ก็มีหรอ อะไรทำอะไรเฮ้ย ปึ๊บ สาดไปเลยครับสาดบัวซัวหมดวันนี้ยังไง มาดิมาดิ เออลื่นลงไปแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ยแตก ไม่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 อย่าล็อกผม ผมมาเที่ยวไม่เกี่ยวกันเอาระเบิดแฟลชไปกินปาใส่เพื่อนแม่งเลย เฮ้ยมันตามมาด้วยความเร็วแสงว่ะตัวนี้มึงตามมาเฮ้ย เฮ้ยข้างบนหอมีแป้นแล้วนะกระสุนไม่จำกัดครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มานี่ครับเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนมันตามมาจนสุดเลยเนี่ยเออ กว่าช่วยกันนะแทบแตกนะจังหวะนี้ แตกครับผมมาดิมาดิมาดิ นาทีขึ้นมาดิอัดใส่เข้ามุมเลยครับจังหวะนี้สวยครับ อุ้ย เพื่อนมันยิงอะไรของมันวะเนี่ย เด้งมาจูบหน้าผมเลยเมื่อกี้มัมมี่อ่ะ เอ้า what ปงเด้งมันก่อนปง มันล่วงไปแล้วครับ โอเคน่าจะไม่รอดแหละนะครับน่าจะโดนตบแตกอะ เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่ครับโอ้ยโอ้ย ไม่รอดหรอกครับไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดหรอกครับผม เหลือคนเดียวไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ มันจะรอดไหม เฮ้ยมันผิวอ่ะมันผิวเกินไปเปล่า <laughs> ตบให้เอา จัดเลย โอ้โหแม่งผิวมากเลยครับคนนี้ แต่ไม่ไม่รอดอยู่ดีครับ เดี๋ยวเราไปไล่ตบไปก่อน นะครับ เฮ้ยรอดได้ไงวะเออล่วงแล้วครับตัวนี้ โอเคแตกครับผม เอ้ยโอเคครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ